สวัสดีพี่น้องชาวสวนยางพาราชาวจากสปป.ลาวครับ
สบายดีพ่อแม่พี่น้องสวนยางพาราของสปป.ลาว
ถ้าเขาใส่ปุ๋ยเคมีนะเขาใส่ปีที่เขาใส่หนึ่งกระสอบ
ถ้าเขาใส่ปุ๋ยเคมีปีที่หนึ่งเขาใส่หนึ่งกระสอบ
ปีที่สอง
ปีที่สอง
เขาอาจจะใส่เพิ่มอีกกว่าเขาอีกกระสอบกว่า
ปีที่สองใส่เพิ่มอีก กระสอบปลาย
เพราะปีที่สามต้องเพิ่มเป็นกระสอบครึ่ง
ปีที่สามต้องเป็น กระสอบครึ่ง
ปีที่สี่ต้องเพิ่มขึ้นไปอีก
ปีที่สี่เพิ่มจากเดิมอีก
ปีที่ห้าเพิ่มอีก
ปีที่ห้าเพิ่มจากเก่าอีก
ปีที่หกเพิ่มอีก
ปีที่หกก็เพิ่มจากเดิมอีก
ปีที่เจ็ดเพิ่มอีก
ปีที่เจ็ดก็เพิ่มอีก
ปีที่แปดเพิ่มอีก
ปีที่แปดก็เพิ่มอีก
เพิ่มจนกระทั่งว่าเขาอยู่บ่ได้
เพิ่มจน เขาอยู่บ่ได้
จนสะดวกเบิด
แต่ถ้าใส่ปุ๋ยคอกเด้อปีที่หนึ่งใส่
ถ้าเขาใส่ปุ๋ยคอกปีที่หนึ่งเขาใส่
ปีที่สองบ่ต้องใส่
ปีที่สองบ่ต้องใส่
ปีที่สามบ่ต้องใส่
ปีที่สามบ่ต้องใส่
ปีที่สี่บ่ต้องใส่
ปีที่สี่บ่ต้องใส่
ปีที่ห้าบ่ต้องใส่
ปีที่ห้าบ่ต้องใส่
มันจะอยู่ได้5 ปี
จะอยู่ได้5 ปี
ปีที่หกใส่
ปีที่หกใส่
ปีที่เจ็ดบ่ต้องใส่
ปีที่เจ็ดบ่ต้องใส่
ปีที่แปดบ่ต้องใส่
ปีที่แปดบ่ต้องใส่
ปีที่เก้าบ่ต้องใส่
ปีที่เก้าบ่ต้องใส่
ปีที่10ใส่
ปีที่10ใส่
แล้วต่อไปจะไม่ใส่เลย
แล้วต่อไปเฮาก็จะบ่ได้ใส่
เพราะความสมบูรณ์มันกลับมาแล้ว
ความอุดมสมบูรณ์ในสวนเป็นธรรมชาติแล้ว
มันเป็นธรรมชาติแล้วเขาบ่ต้องใส่ครับเพราะฉะนั้นพี่น้องเลือกเอาเด้อรายจ่ายของพี่น้องเนี่ยสิจ่ายแบบ ขึ้นบันไดหรือสิลงแบบลงบันไดเอาแม่นบ่แม่นเรื่องเกมง่ายๆเอาสวัสดีครับ ทั่วประเทศนะการใช้น้ำหมัก EM สูตรครูเอ็มในสวนยางนะไม่ใช่ว่ามียาง200 ไร่แล้วแม่งหมักถังเดียวมันเอาไม่อยู่นะเข้าใจไหมครับเพราะฉะนั้นคุณต้องทำให้สูสีนะถ้ามียาง 2,000 ไร่อย่างน้อยต้องหมัก200 ถังผมอาจารย์กวิทย์ สวนผมนี่นะผมใช้ตัวนี้ EM มานานแล้วดูกระป๋องครับดูกระป๋องดูแกลลอนดูนี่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  ถามว่าทำไมผมเก็บแกลลอนพวกนี้เอาไว้นะถ้าเผื่อไม่ใช้ EM นะสวนผมถูกตัดหายไปแล้วครับถูกตัดไปแล้วใช้ EM เนี่ยมันมีข้อดีเท่านั้นแหละแต่มันมีข้อเสียคือราคามันถูกคนไม่เชื่อสงสัยมาดูงานนะ 0872177176 สวนยางอยู่อำเภอโคกศรีสุพรรณจังหวัดสกลนครครับโทรมานะครับหรือถ้ามาไม่ได้นะเข้าไปในเพจยางพาราพารวยหรือเข้าไป YouTube ช่องครูเอ็มบุญเสนานะครับสวัสดีครับหรือดูยางอยู่ 2,000 ไร่ใช่ไหมหัวใจอยู่ตรงนี้นะถ้าคุณดูยางอยู่ 2,000 ไร่คุณไปซื้อถังมาเลย200 ถังทำเลย2น้ำหมัก EM สูตรครูเอ็มซื้อมาถัง200 ถังไม่ใช่ว่า 2,000 ไร่แล้วหมักถังเดียวนะแล้วพอไม่ได้ผลมาด่าผมนะมันก็เหมือนกับตำรวจไป กับโจรแหละถ้าตำรวจหนึ่งคนโจร500ปราบไม่ได้นะถ้าโจร500ตำรวจ500เนี่ยสูสีนะเหมือนกันหลักการเดียวกันครับเอาผมจะพาไปดูว่าผมใช้มากขนาดนี้ผมจะไปดู
พ่อแม่พี่น้องชาวสวนยางครับผมมาเล่ต้นยางของครูใส่มาครับต้นเล่ตา3 มีตรเนี่ย3 มีตรครับนี่3 มีตรต้นเล่ตาเป็นไปได้มาจากกระบี่อะครับผมมาจากกระบี่นู่นเลยครับภาคใต้ครับผมเนี่ยมาเล่ถึงสกลนครนะครับการรวมเกือบ2,000 โลอะครับผมมาอยากรู้นี่ว่ามันจริงนี่ไม่จริงครับผมถ้าเกิดว่ากันพ่อแม่พี่น้องเห็นว่าโอ้ยมันเป็นจริงไหมไม่จริงมั้งลองมาเลยครับ
ถ้าไม่จริงนะ คุก1 ปีครับ ปรับ500,000
ครับผม
เอาข้อมูลเอาไปเทศลง YouTube
ครับ
แต่ต้น20 ปีนะ ต้นใหญ่นะ
ครับ
ไม่ใช่ต้นสากกระเบือแล้วออกแบบนี้นะ <laughs> สงสัยโทรมานะ 0872177176 เอาสวัสดีครับ